ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด ในบ่ายของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ แดนธรรมแห่งหนึ่ง ในอำเภอสังขละบุรี ข้าพระพุทธเจ้าได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรมเมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถามถึงสภาวธรรมของโลกก่อเกิดดวงจิต และสภาวธรรมของโลกสร้างร่างกาย พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้นลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ทำจิตของลูกให้ตั้งมั่น แล้วก็ฟังธรรมนี้ไป อย่างผู้รู้ผู้เข้าใจ ตามความเป็นจริง แล้วจงน้อมธรรมนี้ลงสู่โลก เพื่อประกาศแก่ดวงจิตทั้งหลายให้ได้รู้ตามด้วยเถิด พระพุทธเจ้าน้อย ธรรมในประการที่หนึ่ง สภาวธรรมอากาศในโลกก่อเกิดดวงจิต สภาวธรรมอากาศในโลกก่อเกิดดวงจิตนั้น ก็จะมีความแออัด มีความร้อนอบอ้าว เหมือนเพาะบ่มสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ จากธาตุอากาศดินน้ำลมไฟ เพาะบ่มไป จนดวงจิตทั้งหลายสามารถก่อเกิดขึ้นมาเหมือนหนอนน้อย ที่ก่อเกิดจากธาตุอากาศ จากดินน้ำลมไฟที่แออัดเหล่านั้น และที่นั่นก็ร้อนรุ่ม ที่นั่นก็เป็นที่ที่ไม่น่าอยู่น่าอาศัย เพียงแต่เป็นสถานที่ที่มีคุณวิเศษมีธรรมชาติของมันก็คือทำให้จิตทั้งหลายก่อเกิดขึ้นมาได้ ซึ่งโลกอื่นๆก็ไม่สามารถ เพาะบ่มหรือทำให้จิตก่อเกิดขึ้นมาได้ลูก มีแต่เพียงโลกใบนี้เท่านั้นแหละลูก ที่ทำให้ดวงจิตก่อเกิดขึ้นได้ เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่สอง การก่อเกิดดวงจิต ลูกทั้งหลายจงทำให้รู้แจ้งเข้าใจอย่างนี้ว่าการก่อเกิดดวงจิตนั้น ดวงจิตก่อเกิดขึ้นจาก ธาตุอากาศดินน้ำลมไฟในดินแดนแห่งนั้นในโลกแห่งนั้น เมื่อกำเนิดก่อเกิดขึ้นมาแล้ว ดวงจิตก็เป็นเพียงแค่ เหมือนหนอนตัวน้อยๆที่มีขนาดเล็ก เท่ากับศีรษะของมนุษย์เท่านั้น แล้วก็มีสภาวะธรรม มากมายคือ เยอะแยะมากมาย เหมือนกันกับที่เราเห็นตัวหนอนตัวแมลงต่างๆนั่นแหละลูก แล้วก็แออัดกันอยู่อัดแน่นกันอยู่ในดินแดนแห่งนั้น แล้วก็ไม่ใช่ว่าเกิดได้ในทุกที่ของผิวโลกนะลูก เกิดได้เฉพาะเป็นบางจุดบางที่ แล้วก็มีสภาวะคือ ความรุ่มร้อนเร่าร้อนไม่น่าอยู่ไม่น่าอาศัย ดวงจิตที่ก่อเกิดขึ้นมาแล้ว และอาศัยอยู่ที่นั่นนั้น ก็มีความทุกข์ยากลำบาก ในการอยู่ใน ดินแดนแห่งนั้นละลูก แต่จิตเมื่อกำเนิดก่อเกิดขึ้นมาแล้ว จิตนั้น ก็ไม่สามารถ ที่จะแตกดับหรือสลายกลับคืนไปได้ เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย จึงดำเนินกันไป ดำเนินกันไปเช่นนั้น และโลกแห่งการก่อเกิดดวงจิต ก็ยังคงตั้งอยู่ใน สภาวธรรมแห่งวัฏสงสาร จึงต้องเป็นไปตาม เหตุตามปัจจัยในวัฏสงสารนี้อีก คือเกิดขึ้นแล้ว ก็ดิ้นรนกันไปเป็นไปตาม เหตุของธรรมชาติ ในวัฏสงสารที่เห็นเป็นไปเช่นนั้นอย่างนั้น และจิตที่เพิ่งก่อเกิดขึ้นมาใหม่ ก็ไม่ได้มีภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานอะไรกับจิต ไม่มีความรู้ความเข้าใจความรู้ตื่นรู้แจ้ง เกิดกันไปงงงกันไป สับสนกันไปดิ้นรนกันไปอย่างนั้นล่ะลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการ ที่สาม ตั้งแต่ที่องค์บรมบิดา ได้ทำให้มีการก่อเกิด ดวงจิตที่มีพลังและสามารถที่จะตรัสรู้บนโลก จนมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้เข้าสู่พระนิพพานแล้ว ถึง หกพระองค์ ตั้งแต่นั้นมา องค์บรมบิดาและองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหกพระองค์นั้น จึงรวมพลังพุทธบารมี จากพระองค์ท่านทั้งหลาย คลุมกำเนิดให้กับดวงจิตทั้งหลาย ในโลกแห่งการก่อเกิดดวงจิต เพื่อไม่ให้มีดวงจิต ก่อเกิดขึ้นใหม่ก่อเกิดขึ้นมากอีก ระงับการเกิดของดวงจิตเอาไว้ จนทำให้ดวงจิตนั้น ก็ไม่สามารถ ก่อเกิดเพิ่มเติมได้อีก นอกจากกรณีพิเศษเท่านั้น และดวงจิตในโลกนั้น จึงไม่เพิ่มขึ้น เพียงแต่ที่มีอยู่ก็มากมายเหลือเกินแล้ว และดวงจิตที่ก่อเกิดได้อยู่ตลอดตั้งแต่ ยุคแรกจนถึง การที่องค์บรมบิดาได้หาทางออก ด้วยการสร้างองค์พระพุทธเจ้าถึง หกพระองค์ตรัสรู้สู่พระนิพพานแล้วนั้น ก็เป็นการเวลายาวนานมากเลย ที่มีดวงจิตก่อเกิดขึ้นมามากมาย จนนับปริมาณไม่ได้เลยลูก จนเทียบเท่ากับ ใบไม้ทั้งหมดของโลกมนุษย์ใบนี้ละ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เปรียบเทียบให้เห็นว่า มีมากขนาดนั้น แต่ณตอนนี้ ก็มีการระงับการเกิดเอาไว้แล้ว นอกจากกรณีพิเศษกรณีจำเป็น ที่จะต้องให้ก่อเกิดดวงจิตบางกลุ่ม เพื่อทำกิจเฉพาะด้าน เพื่อทำกิจพิเศษเท่านั้นล่ะ จึงได้ใช้พลังพุทธบารมี รวมสู่เหตุปัจจัยของธาตุอากาศในโลกนั้นเพื่อให้ก่อเกิดดวงจิตเหล่านั้นขึ้นมา เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปสภาวธรรมของโลก สร้างร่างกาย สภาวธรรมของโลกสร้างร่างกายนั้น ก็เป็นดินแดนที่สงบเย็นดี น่าอยู่น่าอาศัยดี แต่ที่นั่น ก็จะเป็นเหมือนโรงงาน ที่ผลิตและสร้างร่างกายต่างๆขึ้นมา เพื่อให้โลกอื่นๆ ได้เอาไปใช้ ให้กับจิตดวงจิตทั้งหลายที่เกิดในภูมินั้นในที่นั้นในโลกนั้น ให้มีรูปร่างร่างกายเช่นนั้นอย่างนั้น จึงเป็นเพียงแค่ สถานที่ที่สร้างร่างกายให้ก่อเกิดขึ้นมาเท่านั้น ไม่มีดวงจิตที่ไปอาศัยอยู่ นอกจากผู้ที่มีหน้าที่ ที่จะไปดูแลระบบกลไก ของการสร้างร่างกายที่ไปจากโลกสวรรค์ ต่อไปทำในประการที่ห้า สภาวธรรมของดวงจิตที่อยู่ที่นั่น ดวงจิตที่อยู่ที่นั่น เขาก็จะไปจากสวรรค์ไปประจำอยู่ ซึ่งดวงจิตที่ไปจากสวรรค์ก็ย่อมเป็นดวงจิต ที่มีพลังทิพย์ มีความเป็นทิพย์ที่มากอยู่แล้ว เมื่อไปจำการอยู่ที่นั่น เพื่อดูแลระบบ การทำงาน ของการสร้างร่างกายในโลกใบนั้น ก็จะไปอยู่ที่นั่นด้วยหน้าที่ แล้วก็ดูแล ร่างกายระบบกลไก ของการ ที่จะส่งกายไหนไปในที่ใดให้ดวงจิตใดเท่านั้นล่ะลูก จึงไม่ได้ไปอยู่หรือไปกำเนิดก่อเกิดที่นั่น จึงเป็นดินแดนที่ไม่มีดวงจิต ที่ไปเกิดที่นั่นเลย จึงเป็นเพียงแค่สถานที่ ที่มีดวงจิตสามารถไปอาศัยอยู่ได้เท่านั้น ต่อไปทำในประการที่หก การส่งร่างกายลงสู่โลกแต่ละโลก สู่ดวงจิตแต่ละดวงจิต ก็จะมีเหล่าเทวดา ที่ดูแลกฎเกณฑ์ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดของดวงจิตทั้งหลาย คอยส่ง สภาวกรรม ของดวงจิตนั้นๆไปสู่ในโลกแห่งนั้น เพื่อให้ได้รู้ว่า เขานั้นมีกรรมเช่นไรจะต้องกำเนิดก่อเกิดที่ใดและเป็นเช่นไร แล้วก็มีการจัดเตรียมร่างกายที่เหมาะสมกับเขา ส่งลงมาสู่จิตดวงนั้น แต่การทำงานในโลกทิพย์ ก็จะว่องไว ใช้เวลาเพียงแค่พริบตาก็สามารถ ที่จะทำได้แล้วดำเนินการได้แล้ว เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นกายมนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉาน กายของดวงจิตในภพภูมิต่างๆรวมถึงสัตว์นรกเปรตอสุรกาย กายของเทวดานาคหรือภพภูมิใดๆก็ตามลูกก็ล้วนแล้วมาจาก โลกแห่งการสร้างร่างกายนี้แหละลูก เว้นเพียงแต่กายแก้ว ที่มาจากพระนิพพานเท่านั้น กายแก้วจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อ ดวงจิตดวงนั้นได้ขัดเกลาตน จนสะอาดปราศจากกิเลส ได้มีพลังบารมีมาก กายแก้วนั้นจะปรากฏขึ้นด้วยพลังบารมี นั้นเองซึ่งเป็นกายที่มาจากแดนพระนิพพาน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้อง กับโลกร่างกายและไม่ได้อยู่ในวัฏสงสารนี้ ต่อไปธรรมในประการที่เจ็ด สภาวธรรมของโลกทั้งสองโลกที่ได้กล่าวไปแล้ว คือโลกก่อเกิดดวงจิต และโลกการสร้างร่างกาย ก็มีดังที่กล่าวไปแล้วนี้ละลูก ในโลกแต่ละโลก และทั้งสองโลกนี้ก็ไม่มีดวงจิตที่จะกลับเข้าไปอยู่ เช่นดวงจิต ที่มาจากโลกก่อเกิดดวงจิตแล้ว เขาจะไม่กลับเข้าไปอีกแน่นอน ดวงจิตจะไม่ไปเกิดในโลกการสร้างร่างกายแน่นอน เพียงแค่ไปทำหน้าที่เพียงชั่วคราว ทั้งสองโลกนี้จึงมีสภาวธรรมแตกต่างจากโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ โลกบาดาลและโลกนรก รวมถึงภูมิต่างๆอีกมากมาย ในมิติต่างๆภพภูมิต่างๆ ซึ่งดวงจิตจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอยู่ในที่เหล่านั้น เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจ บ้างแล้วหรืออย่างเรา
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ลูกก็พอจะเข้าใจบ้างแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าสภาวธรรมของ โลกแห่งการก่อเกิดดวงจิตนั้น มีอากาศที่ร้อนอบอ้าว มีสภาวธรรมแออัด มีธาตุอากาศดินน้ำลมไฟ ที่แตกต่างจากที่อื่น ซึ่งสามารถที่จะเพาะบ่มให้ดวงจิตก่อเกิดขึ้นได้ และดวงจิตเมื่อก่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็อยู่ในระบบของวัฏสงสาร ต้องดิ้นรนไป ดำเนินไป และธรรมชาติของจิตนั้น ก็ไม่สามารถแตกดับได้ที่สำคัญคือไม่มีภูมิคุ้มกัน ไม่ได้มีความรู้ตื่นรู้แจ้ง ที่จะเข้าใจในทุกสรรพสิ่ง จึงต้องเวียนวนเวียนว่าย อยู่ใต้อำนาจกิเลสตัณหาไป และณบัดนี้ เมื่อมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อเกิดขึ้น ตรัสรู้ธรรมสู่พระนิพพานแล้วถึงหกพระองค์ องค์บรมบิดาพร้อมด้วย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทั้งหกพระองค์นั้นก็ได้ระงับการเกิดของดวงจิตทั้งหลายด้วยพลังพุทธบารมีแล้ว นอกจากเป็นกรณีพิเศษเท่านั้น จึงสามารถทำให้ดวงจิตเหล่านั้นก่อเกิดขึ้นได้ ด้วยพลังของธรรมชาติในโลกนั้น รวมถึงพลังพุทธานุภาพของพระพุทธองค์ เพื่อให้ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้นได้ทำกิจใดกิจหนึ่งที่มีความสำคัญเพื่อฉุดช่วยจิตดวงอื่นๆ และในสภาวธรรมของโลกสร้างร่างกาย ก็เป็นสภาวธรรมในโลกที่น่าอยู่อยู่ มีความชุ่มเย็นสงบดี แต่ว่าในโลกใบนี้ ดวงจิตไม่สามารถไปเกิดอยู่ได้ นอกจากจะมีจิตที่บนสวรรค์ เช่นกายของเหล่าเทพเทวดา ที่เขาทั้งหลายเหล่านั้น มีหน้าที่ในการดูแลระบบกลไกของการสร้างร่างกาย เข้าไปอาศัยอยู่เพื่อทำหน้าที่ชั่วคราวเท่านั้น และสภาวธรรมของจิตที่อยู่ที่นั่นก็คือ อยู่ไปเพื่อทำหน้าที่ เพื่อที่จะรับเรื่องในการที่จะส่งดวง ส่งร่างกายมาให้กับดวงจิตต่างๆ ในที่ต่างๆเท่านั้น การส่งร่างกายสู่โลกต่างๆ ก็ส่งมาตามกรรมของดวงจิตแต่ละดวงที่จะไปเกิดในแต่ละที่ในวัฏสงสารนี้ ไม่ว่าจะเป็นพระนิพพาน ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์ หรือว่าเป็นบาดาล เป็นโลกมนุษย์ เป็นโลกนรก หรือว่าจะเป็นโลก หรือว่าจะเป็นมิติต่างๆก็ตาม ดวงจิตทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ย่อมต้องอาศัยกายเหล่านี้ในการที่ไปเกิด เหมือนการจองรถสักคันหนึ่ง เพื่อจะไปใช้งานในโลกแต่ละโลก ในภูมิแต่ละภูมิที่ตนจะไปเกิด แล้วก็กายขององค์พระอรหันต์หรือว่ากายแก้ว เท่านั้นที่จะไม่ได้รับมาจากโลกใบนี้ เพราะกายแก้วทั้งหลายจะเกิดขึ้นจากการสร้างสั่งสมบารมี ของดวงจิตดวงนั้น จนทำให้ก่อเกิดเป็นกายแก้วขึ้น ด้วยสภาวธรรมแห่งพระนิพพานปรากฏขึ้นในดวงจิตดวงนั้นเท่านั้น และโลกทั้งสองโลกนี้ก็เป็นโลกที่ไม่มีดวงจิตไปก่อเกิดอยู่ตามระบบกฎกรรมใดๆก็ตาม แต่ว่าเมื่อจิตที่ได้ก่อเกิดในหมายถึงว่าในโลกก่อเกิดดวงจิตนั้น เมื่อจิตได้เกิดออกมาแล้วก็จะไม่กลับไปเกิดที่นั่นอีกนะเจ้าค่ะ แล้วก็ในโลกแห่งการสร้างร่างกายก็เช่นเดียวกัน ไม่มีดวงจิตใดสร้างบุญหรือกรรมใด แล้วก็ไปเกิดอยู่ในโลกใบนั้น มีเพียงแค่จิตจากโลกสวรรค์ที่เข้าไปทำหน้าที่เท่านั้น สภาวธรรมของทั้งสองโลกนี้จึงแตกต่างจากโลกอื่น ด้วยว่าไม่มีการไปเกิดตามกฎแห่งกรรม มีเพียงการก่อเกิดตามระบบธรรมชาติของดวงจิตในโลกดวงจิตและย้ายออกมาถ่ายเทออกมา ไม่มีการกลับเข้าไป แล้วก็ในโลกร่างกายก็ไปเพื่อทำหน้าที่เท่านั้น ไม่สามารถก่อเกิดได้ ลูกพอจะเข้าใจถึงสภาวธรรมเหล่านี้อย่างกระจ่างแจ้งพอที่จะนำไปเผยแผ่ประกาศแก่ดวงจิตทั้งหลายได้เรียนรู้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์ที่ทรงแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ